เป็นศิษย์สวนโมกข์คนหนึ่งแล้วก็ และช่วยงานสวนโมกข์มาก ช่วยงานสำคัญด้วย งาน คิดว่าคิดสรุปว่าเป็นงานเผยแผ่ เป็นงานเผยแผ่
ค่ะกราบนมัสการพระ พระคุณเจ้าทุกรูปนะเจ้าค่ะแล้วก็ธรรมะสวัสดีนะคะ สายธรรมทุกๆท่าน ค่ะ ก็ วันนี้ เป็นวันอาสาฬหบูชา ตัวเองเนี่ยฟังธรรมบรรยายของท่านอาจารย์พุทธทาส แล้วก็นึกถึงนะคะ เวลาวันวิสาขบูชาเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่า เป็นวันประกาศอิสรภาพของมนุษยชาติ วันนี้มีโอกาสได้มาฟังธรรม เนื่องในวันอาสาฬหบูชาทุกคนก็พูดถึงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพอตัวดิฉันฟังเลยเนี่ยมีความรู้สึกว่า วันนี้ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะเขา ขอใช้ความ ความรู้สึกส่วนตัวนะคะว่า พระพุทธองค์นะคะทรงบรรลือสีหนาท ประกาศนะคะ ประกาศ วิถี วิถีนะคะวิถีแห่งการใช้ชีวิตของมนุษยชาตินะคะ ท่านพูดถึงอริยสัจและก็จบลงด้วยคือมรรค มรรคคือหนทางของการใช้ชีวิตของมนุษยชาติทุกคนเพราะเมื่อใดที่มนุษย์นะหรือว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยเดินอยู่บนวิถีแห่งมรรคนะคะคนคนนั้นนะ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ตกอับแน่นอนนะคะนี่นี่คือความรู้สึกของตัวดิฉันเองนะคะ มีความรู้สึกว่าวันนี้พระพุทธองค์เนี่ย นะคะ ได้ประกาศนะ วิถีแห่งการใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะคะซึ่งไม่ว่าบุคคลใดเนี่ยจะเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นบรรพชิตถ้าเดินอยู่บนหนทางแห่งอริยมรรค นะคะ ชีวิตนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็จะใช้คำอยู่ตลอดว่า ใช้ชีวิตให้มันถูกต้องนะคะให้มันถูกต้องตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะช่วยงานอยู่ที่สวนโมกนานาชาติแต่เป็นภาคคนไทยนะคะ แล้วก็เราจะมีการอธิบายเรื่องของอริยมรรคคุณเมตตาเป็นคนอธิบายนะคะ แล้วก็พอ วันที่คุณเมตตาอธิบายจบเนี่ยดิฉันเนี่ยจะถามผู้เข้าอบรมทุกเดือนเลยค่ะ ว่า พวกเราทุกคนเนี่ยค่ะซึ่งเป็นคนไทยนะคะแล้วก็นับถือพุทธศาสนา และเราก็เรียนวิชาพุทธศาสนากันมาตั้งแต่ระดับประถมเลยพูดง่ายๆตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ทุกคนท่องได้หมดเลยว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะโดยเฉพาะทุกข์สมุทัยเนี่ยทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจได้มากแต่พอมาคำว่ามรรค นะคะและก็อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย พวกเรา หลายๆคนเนี่ย เคยได้ยินเรื่องนี้หรือว่าเข้าใจเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าโทษนะคะมีหลายคนเลยค่ะที่ยกมือนะคะ ค่ะรู้จักสวดอริยมรรคแต่ไม่เข้าใจ แล้วก็บางคนนี่นะบอกด้วยค่ะว่าไม่เคยได้ยินคำอธิบายนะคะเพราะว่าพูดง่ายๆว่าเวลาเราไปที่วัดอื่นเนี่ยบางทีเรามีบทสวดใช่ไหมคะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแต่เป็นภาษาบาลีซึ่งไม่ได้แปลแต่เรามาสวดที่นี่ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้สวดกันใช่ไหมคะถึงขนาดว่าท่านอาจารย์แปลแล้วนะคะ แต่มันก็ต้องมีการแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาไทย คืออธิบายนะคะซึ่งอันนี้ก็วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาแบ่งปันมันอย่างอริยมรรคนะคะอริยมรรคมีองค์มีองค์แปด นะ เอ่อเราเข้าใจ แต่ ถ้าเราไม่นำไปปฏิบัตินะคะ และโดยเฉพาะเนี่ยอริยมรรคเนี่ยขึ้นด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่มันถูกต้องใช่ไหมคะและคราวนี้เนี่ย ขอถามจริงๆนะคะทุกวันนี้เรารู้ว่าความถูกต้องมันคือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงเวลาเราใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยเราใช้ชีวิตด้วยความถูกต้องหรือความถูกใจ นะ กล้าตอบไหม ส่วนมากเรามักจะทำนะคะด้วยความถูกใจมากกว่าใช่ไหมคะและโดยเฉพาะนะคะถ้าวันนี้เนี่ยเราตัดสินใจ ที่จะเดินออกจากบ้าน มาใช้ชีวิตอย่างเงี้ย นะคะมาเป็นผู้ ก็เรียกว่าอะไรนะคะเป็นผู้ ไม่มีเรือนใช่ไหมคะ ถึงแม้เราจะมาแค่สองวันสามวันหรือว่ากี่วันก็ตามใจหรือว่าจะอยู่เป็นเดือนเป็นปีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะแต่ในการที่เราออกมาแล้วเนี่ย นะ คำว่าออกเนี่ยวันนี้ตัวดิฉันเองเมื่อกี้ยังนั่งแบ่งปันกับ สหายธรรมที่มาเลี้ยงน้ำด้วยกันว่าเมื่อก่อนก็คิดว่าตัวเองเข้าใจเลยนะคะศึกษาฟังท่านอาจารย์มาเยอะอ่านท่านอาจารย์มาเยอะแต่พอมาอยู่จริงๆวันที่ตัดสินใจออกจากบ้านนะคะแล้วก็มาอยู่วัดเนี่ย พออยู่เข้าจริงๆมันไม่ใช่อย่างที่คิดคือพูดง่ายๆบางทีความคิด กับความรู้สึกหรือการกระทำเนี่ยมันยังสวนทางกันอยู่นะคะบางทีสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยเราอยากจะทำอย่างนี้แต่มันทำไม่ได้นะโดยเฉพาะเหมือนอย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้ที่เราสวดกันนะคะว่าตัณหาคือต้นเหตุของความทุกข์ใช่ไหมคะก็คือความอยาก นะคะก็คือความอยากและท่านก็จะเน้นอยู่เรื่อยโดยเฉพาะเรื่องของกามตัณหาซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องของ เพศตรงข้ามไอ้ตรงนี้คือเราเราเราคงไม่มีกันแล้วล่ะนะคะก็คนมาตรงนี้แหละเรื่องเรื่องพวกนี้มันได้ระดับหนึ่งกันแล้วแต่มันละเอียดขึ้นไปอีกไอ้คำว่ากามตัณหาที่มันผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยหรือแม้แต่นี่นี่จากประสบการณ์ของฉันเองนะคะแม้แต่ตัวฉันเองซึ่งมาอยู่วัดเนี่ยมาเป็นเด็กวัดเต็มตัวเลยนะทุกวันนี้บอกกับแม่ว่าขอลาออกจากความเป็นลูกแม่ขอมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วก็อยู่กับแม่มาห้าสิบกว่าปีกิเลสไม่ลดนะคะคราวนี้กลายว่าเรามาอยู่วัด คิดว่ากิเลสมันจะลดแต่พอมาดูไปดูมา ชักไม่แน่ใจ <laughs> มันอาจจะลดในด้านแต่มันไปเพิ่ม นะคะเราคิดว่าเราให้เราเสียสละเราออกไปแล้วแต่จริงๆบางทีมันอาจจะไปเพิ่มตัวอื่นนะคะซึ่งคราวนี้มันละเอียดมากๆนะคะซึ่งคราวนี้เนี่ยอริยมรรค มันก็เป็นอะไรเนี่ยที่เราจะต้องกลับมาทบทวน ทบทวนบ่อยๆบ่อยๆมันไม่ใช่แค่การทบทวนด้วยการ ท่องบทสวดแต่ทบทวนโดยการเอากลับเข้ามาที่ตัวเองว่า มาถึงขนาดนี้แม้แต่ข้อแรกเนี่ยแค่ข้อสัมมาทิฏฐิเนี่ยไม่ต้องไปข้ออื่นเลยนะแค่ข้อสัมมาทิฏฐิเนี่ยพยายามเช็คตัวเองถามตัวเองว่ามันถูกต้องแล้วหรือยังมันถูกต้องแล้วหรือยังนะแล้วก็ ประจักษ์กับตัวเองว่าในความถูกต้องนี้มันต้องแยกอีกนะคะว่ามันเป็นความถูกต้องระดับศีลธรรม หรือระดับ ปรมัตถธรรม นะคะแล้วก็ประทับใจ พระอาจารย์มารุตอยู่คำหนึ่ง ท่านบอกว่าตาเนื้อเนี่ยมันเห็นอัตตา แต่ตาในเนี่ยมันต้องเห็นอนัตตา นะคะซึ่งคราวนี้เนี่ยเราอยู่ทางโลกเราจะเป็นฆราวาสอัตตาก็จำเป็นค่ะเพราะว่าเราอยู่ทางโลกเนี่ยเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีอัตตาใช่ไหมคะแต่เวลาเราทำทางธรรมเนี่ยเพื่อเราละอัตตา นะคะแต่พอขณะเดียวกันพอเรามาทำจริงๆเนี่ย มันแยกยากนะคะระหว่างอัตตากับอนัตตาเนี่ย <laughs> อันนี้จากประสบการณ์แบบตัวดิฉันเองนะคะนะคะซึ่งคราวนี้เนี่ย พอเวลาเหมือนอย่างที่บอกแค่อริยมรรค ข้อสัมมาทิฏฐิข้อเดียวนะคะ ท่านต้องขึ้นด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง นะ ก็พยายามนะพยายามทบทวนทบทวนนะคะแต่ก็ แต่ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะ ต้องอาศัยและครั้งที่ท่านก็มาจบด้วยการเรื่องของการทำสมาธิภาวนาใช่ไหมคะ นะคะข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดนะคะ สัมมาสติสัมมาสมาธิก่อนแล้วก็สัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิต่อท้ายใช่ไหมคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ย อ่านแค่ไหน รู้แค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ลงไปนั่งคุณไม่ลงไปทำปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนา เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะจิตมันเนี่ย มันละเอียดพูดง่ายๆเวลาเราปฏิบัติภาวนาไปโดยเฉพาะเรื่องของการทำสมาธิภาวนาอานาปานสติเนี่ยสังเกตดูค่ะพอจิตเราละเอียด กิเลสมันละเอียดตามด้วยค่ะมันฉลาดขึ้น นะคะมันฉลาดขึ้นซึ่งคราวนี้เนี่ย เราก็ต้องค่อยๆทบทวนแล้วก็แยกแยะ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ค่อยง่ายซึ่งบางทีก็ต้องอาศัยกำลังจากครูบาอาจารย์นี่มาอย่างวันนี้ค่ะมีโอกาสมาจริงๆเนี่ยตอนนี้มีคอร์สอยู่ที่ฝั่งนานาชาตินะแต่ก็ขอออกมาว่า ลองมาสู้กับความรู้สึกของตัวเองดูนะคะเพราะว่าหนึ่งเราไม่นอน นะเราไม่นอนแล้วเราต้องกลับไปทำงานอีกนะคะอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะลองดูว่าเอ่อระหว่างไอ้กิเลสที่มันที่มันบอกว่า ร่างกายฉันไม่ไหวอะนะพูดง่ายๆว่าเหมือนกับเป็นไอ้ นิวรณ์นะคะเพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเคยลองปฏิบัตินะคะ เข้ากรรมฐานด้วยการ ไม่ออกจากกุฏิสามวัน แล้วก็ไม่กินอาหารด้วยกินแต่น้ำดื่มแต่น้ำนะคะไม่ออกจากกุฏิ แล้วก็ ไม่กินข้าว นะกินแต่น้ำสามวัน วันแรกดีใจค่ะทำได้ รู้สึกพอวันที่สอง <laughs> ถูกกิเลสลากนะคะบอกไม่ออกจากกุฏิ มารู้ตัวอีกทีออกไปนั่งนอกกุฏิละนะคะ นะแต่ก็ยังมีสติกลับมาได้ทันก็กลับเข้ามานะคะพอผ่านวันที่สองไปได้รู้สึกว่าอุ้ยฉันฉันชนะมันอีกละนะคะพอมาวันที่สาม แย่มาก นะแต่ก็ สู้กับมันสุดฤทธิ์จนกระทั่งผ่านวันที่สามไปได้ถึงก็เลยทำให้มองเห็นเลยนะว่า ต้องอาศัยกำลังที่มาจากการทำสมาธิภาวนา ให้มาก ตอนนี้ เราเริ่มถดถอยจากการ ภาวนานะโดยเฉพาะเรื่องของการทำสมาธิเพราะเราไปมุ่งกับงานข้างนอก มากเกินไปตอนนี้ต้องพยายามกลับมานะคะก็เลยพยายามที่จะกลับมาฝึกนั่งฝึกเดินให้มากขึ้นนะคะเพราะช่วงหลังนี้ก็ยอมรับว่ามันเริ่มถดถอยนะคะก็ คิดว่าน่าจะจบเพียงแค่นี้นะคะเพราะวันนี้ก็เอาประสบการณ์นะในในเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของอริยมรรคมาแบ่งปันกับทุกท่านนะคะก็กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เออ